เปิดม่านการประกวดสำหรับค่ำคืนที่สวยงามเพื่อค้นหาผู้ดำรงตำแหน่งนางสาวไทย ตัวแทนใน สอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง บนเวทีเดียวเพื่อต่อยอดของผู้ดำรงตำแหน่งจาก สอง จังหวัดในการเข้าร่วมการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเดือนมีนาคม พร้อมร่วมชิงมงกุฎคนที่ ห้าสิบสี่ โดยขอแสดงความยินดีกับน้องฟ้ากนกพรพยุงวงศ์ครองตำแหน่งนางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา และน้องป๊อปปี้สิรินภามูลปลา ครองตำแหน่งนางสาวไทยอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังได้รับเกียรติจากคุณอิสริยามาลัยศรี Miss Thailand World หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวไทยฉะเชิงเทราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมคุณวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์ ประธาน Otop Trader ประธานผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา และ ซี พี นางสาวไทยอ่างทอง
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ทำสุดความสามารถแล้วก็ผลออกมาเป็นอย่างที่ใจสมหวังค่ะ
ค่ะน้องล่ะคะ
ค่ะสำหรับป๊อปนะคะก็ดีใจและตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าถ้าใครติดตามนางสาวไทยฉะเชิงเทรานะคะจะเห็นว่าป๊อปก็อยู่ในหนึ่งในเฟรมหนึ่งในสามนะคะแต่ว่าวันนี้หนูได้เป็นที่หนึ่งและเป็นนางสาวไทยอ่างทองก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
กรรมการแต่ละคนเขี้ยวลากดินมากเลยเยอะมากเลย แล้วก็กรรมการแต่ละท่านเนี่ยนะฮะให้คะแนนแบบบีบหัวใจมากอะนะนั่งคุยกันข้างหลังเนี่ยกับผู้ชมนะฮะกองเชียร์เนี่ยบอกเราก็เชียร์คนนี้คนนี้ แต่พอแต่ละขั้นตอนการแต่งตัวมาเนี่ยปรากฏว่าจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครเพราะอะไรไหมคือมันเปลี่ยนลุคไปหมดเลยไงแต่ละชุดออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปหมดเลยจนกระทั่งงง แต่พอมาดูแล้วเออก็ก็สวยนะ ทุกคนก็โอเคหมดมีความมีความสามารถตามที่เขาด้วยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นกับโชคด้วยจริงๆนะคือแบบดวงของใครของมันจริงๆนะครับเรื่องนี้นะฮะ
ก็ถ้าเท่าที่คลุกคลีกับน้องๆอะนะคะ ก็น้องๆก็เป็นเด็กเด็กดีนะคะ แล้วก็เอ่อมีระเบียบวินัยนะคะ เรื่องนี้ในเรื่องของการดูแลคงจะไม่ยากนะคะ ทั้งน้องๆทั้งสามคนเลย เพราะเราคลุกคลีกันมาช่วงในช่วงของการเก็บตัว แล้วก็การวางแผนนะคะ ก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของบุคลิกท่าทางหรือว่าการพูดการตอบคำถามในช่วงเพื่อไปชิงกับเวทีใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เราเอาจุดด้อยมาเติมมาเพิ่มให้น้องๆนะคะ แล้วก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยมีความพร้อมที่สุด แล้วก็เพิ่มความมั่นใจเพิ่มพลังให้กับน้องๆนะคะ ในการประกวดเวทีใหญ่ค่ะ
ก็รู้สึกว่ายินดีกับเพื่อนๆอีกทั้งสองท่านค่ะก็แล้วก็ยินดีกับรองๆอีกทั้งสองสามท่านด้วยใช่แล้วก็ตอนนี้นะคะของเราก็คือเป็น tag team แล้วค่ะก็อยากให้แบบว่าร่วมมือร่วมใจกันใช่ค่ะก็ขอแสดงความยินดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของกิ่งก็คือจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพค่ะแล้วก็เรื่องแบบว่าระบบหลังบ้านอาจจะเป็นแบบเสื้อผ้าหน้าผมอย่างนี้ค่ะใช่
ค่ะ
ก็อยากให้น้องๆนะคะเอ่อเตรียมในเรื่องของร่างกาย อันดับแรกเลยคือร่างกายเราต้องพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเผชิญกับ เวทีข้างหน้า พร้อมที่จะทำกิจกรรม แล้วก็เราต้องเป็นคนที่ให้ความร่วมมือกับทุกๆกิจกรรมของกองประกวดใหญ่นะคะ แล้วก็ของกองประกวดแต่ละจังหวัดด้วยที่น้องได้มีหน้าที่ แล้วก็ทำหน้าที่ของน้องให้เต็มที่ แล้วก็ส่วนอื่นๆเราแล้วก็ท่านนายกอุ แล้วก็พี่เร แล้วก็พี่โปเต้จะช่วย support ให้น้องๆไปถึงฝั่งฝัน แล้วก็คว้ามงกุฎในเวทีใหญ่
ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะนางสาวไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้องฟ้าค่ะก็จะนำศักยภาพที่มีนะคะทั้งหมดมาใช้ในการประกวดอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการตอบกับคำถามหรือว่าการเดินหรือว่าทักษะต่างๆที่จะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาและฟ้าก็เชื่อมั่นในทางกองด้วยค่ะว่าจะต้องพัฒนาพวกเราสามคนให้มีศักยภาพครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนวันที่จะเข้ากองใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะหนูฝากสุดท้ายปิดท้ายหน่อย
ค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปด้วยนะคะแล้วก็จังหวัดอ่างทองของน้องป๊อปด้วยที่ตอนนี้นะคะน้องป๊อปเป็นตัวแทนนางสาวไทยจังหวัดอ่างทองค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ